และตอนนี้เรามาอยู่กับคุกกี้สตาร์ดัส คุกกี้ super epic กูดวงโคตรดี กูดวงโคตรดีครับน้องๆไปครั้งที่สองอย่าตื่นเต้นไป นี่กูเติมไป ห้าพัน นะไอ้กูเติมไป ห้าพัน นะครับ ครั้งที่ห้า เอาตัวอื่นเอาขึ้นไอ้ เฮ้ยเราเมื่อไหร่มึงจะเรียกเพื่อนมาวะไอ้เด็ก ไหนใครบอก super epic ดวงดี มันจะไปดีทุกอันได้ยังไง stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม และตอนนี้เรามาอยู่กับคุกกี้สตาร์ดัส การสุ่มแห่งแสงดาวของคุกกี้สตาร์ดัส super epic ตัวใหม่อ่าอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นเจ้าแห่งดวงดาว เป็นดาวแบบของจริง ไอดวงดาวที่มันไอหนึ่งอันนี้คือมันเลยไหมใช่มันไหมเขารู้สึกเหมือนเหมือนเป็นมันเลยนะไอตัวนี้มันเหมือนเหมือนดาวจริงนะผมแล้วก็มีการันตีนะครับผมคุกกี้สตาร์ดัสนะครับเมื่อรวบรวมผง candy ดาวตกจากการสุ่ม ห้าพัน ห้าพัน เลยเหรอ อันนี้เดี๋ยวหาว่าขี้โมนะคุกกี้ super epic กูดวงโคตรดี กูดวงโคตรดีครับน้องๆ ซอเบกดทีเดียวได้ไอ้นี่จะเท่าไหร่ ผมบอกเลยมือหกแบบไม่ต้องเติม มือหกอันเนี้ยแบบไม่ต้องเติมขาวๆมึงนี่คือละอองดาวไม่ใช่ละอองเกลือครับเอามาใครดูอยู่นะครับผมคิดว่าใจร้าวจะต้องใช้เงินเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน ดวงดาวนะครับผมกดหนึ่งเลยใครคิดว่าไม่เกินแน่นอนกดสองมาสุ่มทีละสิบครั้งนะครับทุกคนนะฮะ หนึ่งพัน ดวงดาวเราจะสุ่มได้ทั้งหมดสิบหกครั้งก็เดี๋ยวครั้งนี้เกลืออย่าสบประมาทฉันให้มากนะไอ้น้อง ไอ้เฮ้ยเชี่ยไอ้มีน้องมีน้องมาป่าน้องวีด้วยมิกกี้เว เป็นไงอะมาแล้วผมรู้ว่าทุกคนตื่นเต้นเพราะมันมาแล้วชัวร์นี่ไงสีแบบใหม่ดูสีน้ำเงินละอองดวงดาวบางทีเราอาจจะได้คุกกี้แสงแสงจันทร์ด้วยซ้ำ ลืมดูเลยเลยวะ โอ้มีสองเป็นกำลังใจขอบคุณครับไอ้พวกที่หนึ่งมันมันชั่วมันชั่วไอ้พวกหนึ่งไอ้ไอ้ชั่ว เออใจเย็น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 ผมว่ามันต้องเป็นคุมโทนไอ้พวกตัวดวงดาวอะในความคิดผมอะ ถ้ามันมีมิลกี้เวย์มา เอเคมึงไปอยู่กับก้นดวงดาวตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่ในห้องสมุดของมึงซะอยู่ในบ้านกิฟฟินดอร์แล้วไม่ต้องออกมาถ้ามึงออกมากูจะ ใส่มึงไม่ต้องมายุ่งนี่เป็นที่ของดวงดาวเว้ย เชี่ยโดนไปก่อนหนึ่งดอกไหนขอดูอัตราฮะ ศูนย์จุดสามแปดสอง ทำไมมันช่างต่ำเตี้ยได้ดีขนาดนี้อ๋อมันไม่มี legendary ทุกคนมันมีแค่ super epic อ๋อไปครั้งที่สองอย่าตื่นเต้นไปอ๋อแสดงว่ามิกกี้เวย์โผล่มาตลอดแล้วมิกกี้เวย์โผล่มาตัวเดียวคืออะไร อ้าวคุณมาง่ายนะครับ จี เอ็ม ครับแทนที่คุณจะเอาเป็นเหมือนแบบดวงดาวแบบแบบกดสุ่มแล้วเป็นรถไฟหมุนวิ่งเข้าดาวอะไรเงี้ยคุณเอาเหมือนเดิมแล้วเอาน้องน่ารักมาเพราะคิดว่าคุณจะไม่คนจะไม่ด่าเวลาเห็นน้องน่ารักใช่ไหมมันก็ใช่ก็ถูกแหละไอ้เชี่ยเอ้ยเห็นน่ารักแล้วคิดว่ากูไม่กล้าต่อยหรือกูต่อยหรอก อ่ะตัวที่สาม โอ้โหเรียบร้อยขอบคุณหนึ่งร้อยแล้วคุณสุทธิสารนะครับเราว่าเกินหมื่นหก โอ้ อย่าพูดอย่างนี้สิ ไม่มีแม้แต่ดวงตานะแก โอ้โหเกินไปปะชี้ชี้มาให้เกลือไง นี่มึงข้ามเกมไปเลยเหรอ โอ้เกินไปวะเกินไปวะเฮ้ยแต่เรามีเศษอยู่อะทุกคนเรามีเศษอยู่เศษนี่คือยังไง อ๋อนี่เศษสองสองสองอ๋อนี่ไงห้าร้อยเฮ้ยผมว่าเราน่าจะได้เศษนะเราไปลุ้นกับเศษเอาก็ได้มันเหมือนการันตีสองร้อยห้าสิบอะ feel นั้นเลย feel นั้นเลย เฮ้ยเราเมื่อไหร่มึงจะเรียกเพื่อนมาวะไอเด็ก ฮะไอ้นี่ก็มาคนเดียวอยู่นั่นน่ะพ่อแม่มึงไม่บอกเหรอว่าอย่ามาคนเดียวดึกๆเนี่ยนี่ก็มาจังเลยคนเดียวเนี่ยมึงไปเรียกคนอื่นมาด้วยโอ้โหไม่มาไม่หยุดเลย นี่สุ่มมาสี่รอบนี่คือได้แค่รอบแรกนะได้แค่รอบแรกนะผม Milky Way คัสตาร์ดโดนัทอ๋อมันมีอย่างนั้นเหรอจริงเหรอ เฮ้ยได้เศษหนึ่งอันวะเอาวะเอาวะเศษสองอันเศษสองอันครั้งที่ห้า เอาตัวอื่นเอาขึ้นไอ้กูจะต่อยมึงนะกูจะเอามึงไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าแล้วไม่ต้องมีใครไปหามึงด้วยไอ้เด็กควักลูกตามึงออกด้วยกูไม่เห็นลูกตามาประมาณสามรอบละนะ เฮ้ยเชื่อมันไม่ได้ป่ะเชื่อมันจะแบบอัปเดตรอบนี้มันจะเกลือทุกอย่างมันไม่ได้บางคนมันต้องได้มึงดี อย่าว่าปกปกป้องน้องทำไมมึงต้องปกป้องผมดิอย่าไปปกป้องน้องน้องมันชั่วมันเลวมันซาม มึงเป็นอะไรเลยวะไอเด็กฮะอย่าให้กูเจอนะอย่าให้กูเจอนะครับอย่าให้กูเจอมึงกูใช้มึงกินลูกอมจนฟันมึงผุทั้งปากแล้วไม่พามึงไปหาหมอด้วยไอเด็กเวรน้องเป็นคนดีน้องเป็นคนดียังไงมึงเป็นคนดียังไงถ้าเป็นคนดีมันต้องให้คนอื่นด้วยดินี่ไม่ให้เลยโอ้โหให้แต่เศษเนี่ยอย่างน้อยน้องก็เห็นตาไม่อยากให้เห็นตาอยากให้เห็นใจมากกว่า ไหนใครบอก super epic ดวงดีมันจะไปดีทุกอันได้ยังไง เออเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
สิ่งเดียวที่ยังเคลื่อนไหวตอนนี้ได้คือน้ำตา
คุกกี้ super epic กูดวงโคตรดีกูดวงโคตรดีครับน้องๆไอ้เพื่อนคนเนี้ยมึงก็เลิกคบนะเลิกคบซะไม่มีตาเลยมึงเนี่ยเพื่อนไม่ดีเนี่ยคบทำไมคบไปชีวิตมึงก็ไม่ดี เชี่ยเสียไปหกพันแล้วอะใช่ป่ะเสียไปเจ็ดพันแล้วนะทุกคนเจ็ดพันแล้วนะตอนนี้ เออสามตัวเอ้ยเดี๋ยวสามตัวมันเกินล้านเปอร์เซ็นต์นี่หว่า
มีเพียงความเดียวดายกับใจเราดวงเดิมๆกับฝันวันเก่าๆ
กูดวงโคตรดีครับน้องๆเลิกคบให้หมดซะมึงอะแล้วมึงจะไปไหนก็ไปด้วยตัวมึงด้วยพูดถึงตัวมึงด้วยมึงก็ไปให้หมดเลยสามตัวไปไหนก็ไปไป save Milky Way มึง save กูเถอะมึงเปลี่ยนแฮชแท็กนะแล้วเขียน save ใจร้าวนะครับ โอ้โหเศษวิญญาณมาร์แลนด์ อ๋อต้องมีโดนัทด้วยใช่ปะ เลิกคบเพื่อนเพื่อนที่ว่าคือใจร้าวผมไม่ดียังไงผมรับความเกลือของทุกคน เฮ้ยอันนี้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบขอตาหวานสักรอบหนึ่งเฮ้ยกูไหว้มึงไรไอ้เหี้ย แล้วโดนัทมันจะมาได้ยังไงที่ผ่านมาผมโดนไปห้าหมื่นโดนัทมาไม่กี่ตัวแล้วตู้นี้มันจะมาได้ยังไง สงสัยต้องเข้าไปสู่ตอนนี้ละใจร้าวเอาเกลือไปหมด ขอเจ็บแทน เจ็ดพันนี่กูเติมไปห้าพันนะไอ้กูเติมไปห้าพันนะครับ
เธออยู่ตรงนั้นเหนื่อยไหมเรื่องหัวใจ
กูดวงโคตรดีครับน้องๆมันเกินไปปะไอ้เหี้ย super epic มันเกินไปปะล่าสุด legendary กูยังได้ง่ายกว่านี้เลยนะคุกกี้แสงจันทร์กูยังได้ไวกว่ามึงเลยกูกดห้าสิบรอบกูกดห้ารอบห้าสิบตัวคุกกี้แสงจันทร์ก็มาแล้วมึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอฮะ skin ก็ไม่มี น้องชอบอยู่คนเดียวอยู่กับกูเถอะนะเอากูไปเปิดด้วยไหมลากกูไปอยู่ใน cutscene ไหมเอากูเปิดด้วยกูว่ากูเปิดได้ถามว่ากูเปิดได้ super epic เปิดหน้ามึงเนี่ยเปิดหน้ามึงเปิดหน้ามึงไอ้เด็ก แม่งมาคนเดียวไม่หยุดเลย เออแล้วไอ้ไอ้คนที่ได้หกดาวอ่ะคือมึงเติมไปกี่หมื่นปะจริงปะอันนี้คืออ่ะถ้าตีไปห้าพันเนี่ยผมยังไม่ได้สักอันเลยนะผมก็ส่งให้เราให้ได้ผมเป็นไงบ้างพี่มาปุ๊บเดือดจัดโอ๊ยดีเลยพี่อารมณ์ดีมากตอนนี้พี่อารมณ์ดีมากหนุ่มอารมณ์ดีจะจัดอารมณ์ดีจะจัด ยิ่งด่ายิ่งเกลือโอเคโอเค พี่รักน้องมิลกี้เวย์มากถ้าถามว่าชีวิตนี้พี่อยากให้ใครมาเคียงข้างต้องเป็นน้องมิลกี้เวย์อยู่แล้วครับ ไม่มา ไอ้เหี้ยไม่มาครั้งนี้อาจจะเกินแต่ครั้งต่อไปอาจจะไม่เกินนะหรอกสงสัยยังไม่หายงอนไอ้เหี้ยมึงงอนอะไรเด็กฮะมึงคิดว่างอนแล้วกูจะง้อมึงเหรอกูจะถีบมึงซ้ำด้วยเด็กเปรต โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยพันเก้าเฮ้ยคนมันเป็นแบบราหูอมจันทร์เหรอใช่ปะมันค่อยๆอมเรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้เราสามารถสุ่มได้อีกสี่รอบนะครับทุกคนอีกสี่รอบเท่านั้นนะครับ เฮ้ยมันมันเป็นอะไรวะทุกคนมันเป็นอะไรวะ มันไม่ได้จริงนะเว้ยไม่ว่าเติมเท่าไหร่พี่ก็เกลืออยู่ดีเป็นรูปน้องมาใส่กรอบ เฮ้ยเกินไปเปล่า นี่กูต้องเติมตังค์อีกแล้วเหรอ ฮะเราต้องเอาของวางเหรอทุกคนรถไฟน้องเหรอมีรถไฟด้วยกับเขาด้วยเหรออ๋อนี่รถไฟใช่ป่ะอ๋อนี่ไงผมก็มีวางอยู่นี่ไง นี่ไงรู้ละรู้ละ จี เอ็ม ทำโปรใส่มือถือผมนี่ไงชัดเจนเลยเกมเด้งหลุดเพราะโปรหมด สบายผมบอกละอันนี้ได้ละขั้นต่อไปคือได้ละแม่งแอบวางกับดักกูแอบวางกับดักกูผมบอกเลยครับไม่มีเกลือแล้วคุณอย่ามาโปรใส่ผมคุณอย่ามาโปรใส่ผมคุณเกมครับคุณเจมครับคุณอย่าโปรใส่ผมผมบอกแล้วเว้ยทุกคนไอ้พวกโปรอะไรเงี้ยมันมันเกิดที่ ไอ ดี เว้ยผมว่าละทำไมบางทีเขาขอแบบ Open ไอ ดี ขอ ยู ไอ ดี เราเขาเอาไปแบบไปใส่โปรไงไปใส่โปรโดนกูแน่รอบนี้โดนกูแน่กูบอกเลยโดนกูแน่ไป เป็นไงเป็นไงสองตัวตาหวาน กูกดมาประมาณสิบกว่ารอบมึงตาหวานรอบเดียวมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายให้กูเช็คสมองมึงไหมฮะมึงมองตากูมึงมองตากูฮะให้กูเช็คสมองมึงไหมมึงเป็นอะไรวะฮะฮะ พอพี่จะวางรถไฟ จี เอ็ม เด้งไม่เห็นหรอจริงเหรอคือมันมีผลจริงเหรอคือเราไม่เราไม่ดูแบบว่าปัญญาอ่อนมูเตลูกันไปใช่ไหมได้กูจะเชื่อนะรถไฟมึงอะมูเตลูลาอะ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 มูเตลู โอเค กระจิกกระจัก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 โอเคเพิ่มดวงอ่ะมา สองครั้งสุดท้าย
น้ำตาข้าเบา เขาไม่รักแล้วแล้ว
กูดวงโคตรดีครับน้องๆไม่เห็นอะไรเลย หยุดมูแล้วอยู่กับความเป็นจริงไอ้เหี้ยความเป็นจริงมันโหดร้ายจังวะทุกคน ขอนะ คือหมื่นหกเนี่ยมึงตาหวานรอบเดียวอะมึงต้องตัวตัวกับกูแล้วล่ะอันนี้กูพูดจริง มายมเค็มปี๊ดเลยกูบอกเลยจังหวะนี้มายมชิดเค็มปี๊ดเลยครับคือทางสตรีมสงสารแล้วเจ๊ทุกคนคิดดูเปิดหมื่นหกอะตาหวานรอบเดียวคือรอบแรกนอนไม่ได้เลย มันเป็นไม่ได้เหรอวะคือคือปกติมันจะมีแบบเฮ้ยตาหวานนะแต่มึงไม่ได้นะมึงไม่ได้ตัวอื่นแทนอันนี้คือไม่ได้เลยเว้ยคือมันไม่ได้มันไม่ได้จริงๆเว้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เออมามาสามรอบ เอออ้า เลือกเพื่อนมาก็เลิกคบเพื่อนดีกว่านี้ได้ไหมเลิกคบเพื่อนได้ดีกว่านี้ได้ไหมอามิกี้เวหรือไปคบเพื่อนใครไม่รู้นี่ไอเด็กเหี้ย ขอเธอขอตาหวานสักรอบนึงเถอะ เฮ้ยเหี้ยมันไม่มีว่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบของ ที เอ็ม หรืออะไรก็ตามผมขอนะครับ อย่างน้อยให้ผมได้เห็นตาหวานสักรอบหนึ่งก็ยังดีครับคือผมแบบสองหมื่นดวงดาวอ่ะผมเห็นตาหวานรอบเดียวอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นอ่ะผมขอละครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอ่ามันมีจริง บ้า มิกกี้เวไม่ใช่มิกกี้เว ใช่มิกกี้เวก็น่ารักแหละ ตาดัตโต ตาดัตโต ขอขอร้อง อย่าให้พี่ต้องอกหักจากนายเลยเพื่อน ดวงดาว เขียวชะอม เพิ่งรู้ว่าดวงดาวมีหญ้าด้วย มะเดือไอ้เหี้ยมาไม่หยุดมาไม่หยุดจริง นี่คือผมจะได้จากการสะสมเศษจริงเหรอวะทุกคนอันนี้พูดจริงเหรออีก สองพัน โอ้โหกูทำงานหาเงินมาเพื่อจมกับเกมนี้เหรอวะเนี่ยบอกกูทีดิเออวะใช่เราต้องดูก่อนนะว่าเราเราได้กี่เศษละขอดูกันนึง เศษ สามเศษสามเศษ ร้านขายเศษร้านขายเศษร้านขายเศษไม่มีไอ้เหี้ยไม่มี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 ที่บอก no no ไม่มี ไอ้เหี้ยไม่มีขายเฮ้ยมีเมื่อกี้จริงเหรอร้านช้อปปิ้งมีจริงเหรอ นี่กูต้องเสียเจ็ดร้อย กว่าบาทเพื่อเอาเศษสี่อันเพื่อมาสนองว่ากูไม่เกลือจากตัวนี้เออชีวิตกูต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันต้องทำถ้าไม่ทำมึงจะหยุดความโกลาหลนี้ไม่ได้โอเคแล้วเราก็เอาลูกบาศก์ใส่ลุงเพื่อเอาไว้สุ่มสกินแสงจันทร์ครั้งหน้าไปครับให้มันจบที่ตรงนี้ให้มันจบที่ตรงนี้ไอ้ และต่อไปนี้ทุกคนจะได้ประจักษ์กับคุกกี้สตาร์ดัสคิดว่าจะได้ครอบครองดาวของฉันในสักวันอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเหี้ยฉากมันเวอร์สัตว์ โห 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 โห
ใช้เวลาบินข้ามกาแล็กซี่มานานแสนนาน
เชี่ย ทุกคนครับผมสงสัยมากเลยมันเป็นธานอสเวอร์ชัน Cookie Run เลยคือมันเวอร์มากเลยคือมันบินข้ามกาแล็กซี่คือตัวอื่นอะยังอยู่กันในเมืองอยู่เลยนะไอ้เชี่ยนี่บินข้ามกาแล็กซี่มาโคตรเวอร์เวอร์จัดโอ้โหเวอร์จัดจัด ลอง up level สามสิบก่อน โอเค
ยังคงเหลือพลังที่ซ่อนอยู่ภายในสินะ
อีกสองพัน การันตีแล้วมึงจะไปเสี่ยงกับมันทำไมล่ะมึงจะไปเสี่ยงกับมันทำไมคุณเล่นเกมได้แต่ให้เกมเล่นเราครับผมสุ่มสิบเก้ารอบสุ่มสิบเก้ารอบยี่สิบรอบกูตาหวานสองรอบมึงจะให้กูไปเล่นกับมันอีกเหรอมึงจะให้กูเอาใจลงไปเล่นกับมันอีกเหรอไอ้พวกเนี้ยมันก็เหมือนพวกที่ทำเป็นอ่อยเราทำเป็นสนใจเราแต่มันไม่เอาเราเข้าใจเปล่าอย่าไปโง่อย่าไปโง่ของมันโดยเฉพาะไอ้ไอ้ไอ้พวกที่ทำตัวน่ารักแบบ เป่านกหวีดอะไรชื่อมิลกี้เวย์เชี่ยอย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับมันนะโหล หลังจากลอยขึ้นไปกลางอากาศแล้วจะมอบสัญลักษณ์ดวงดาวศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดในขณะนั้นตั้งเป้าไปที่คุกกี้ก่อนจากนั้นพุ่งลงมาสร้างความเสียหายในบริเวณเพิ่มเติมให้เราศัตรูรวมถึงสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามจำนวนของ buff เป้าหมายที่ได้รับความเสียหายตีสัญลักษณ์ดวงดาวบล็อก buff ลดพลังโจมตีลดการฟื้นฟูลดการฟื้นฟูด้วยเยโดสร้างความเสียหายแบบ critical หลับไหลเชี่ยแล้วก็เสกหลับได้ด้วยอะไรวะเนี่ยเสกหลับติดตัดเลือดได้ตีขี้ได้มึงโกงไหมเนี่ยแล้วที่สุ่มมามันจะไม่มีค่านะไอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
พวกดวงดาวเกิดมาไม่อยู่เพื่อใครกันนะ
อันนี้คุยก่อนคุยก่อนคุยคุยก่อนครับไอที่กูเติมมาทั้งหมดสุ่มมาทั้งหมดก็เพื่อที่ต้องการตัวนี้พอกูได้ตัวนี้มามึงบอกว่าที่ผ่านมาไม่มีค่าเอ๊ะมึงเอาไงวะ ตอนนี้สิ่งที่พวกแกต้องการไม่ใช่คุกกี้สตาร์ดัสแต่มันคือความเจ็บปวดมันคือความเจ็บปวดของคุกกี้ใจร้าวไอ้นี่นี่อีกหนึ่งกูไม่มีตังค์แล้วกูโดนไปมึงมึงรู้ไหมกูโดนไปเท่าไหร่มึงรู้ไหมกูโดนไปเท่าไหร่กูนับให้มึงดูกูนับให้มึงดูวันนี้เราโดนไปทั้งหมด เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสอง ได้คุกกี้มาอย่างละตัวกับ skin หนึ่งตัว ไว้ถ้ามีครั้งหน้าอาจจะมาสุ่มก็ได้แต่ครั้งนี้กูรับไม่ไหวแล้วกูรับไม่ไหวแล้วครั้งนี้มันเกินมันมันแบบมันเกินมันเกินปุยมุ้ยไป test กับคนที่เรานานๆมาตีเขาทีนะเออผมไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกันนะอะไรวะดาบังเค ดาบังเคไหมเฮ้ยไอ้ดาบังเคกูขอตีมึงนะดาบังเคมา
สงสัยงั้นเหรอ ว่าฝีมือข้าเป็นยังไง
มาตีดาบังเคดาบังเคก่อน
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ความแค้นแห่งดวงดาว
เชียโอ้โหยันโดเอฟเฟกต์โคตรเวอร์ อ๋อมันบินแล้วไปชนระเบิดตู้มใช่ไหม อ๋อนี่แต่ว่าถ้ามันทำให้ศัตรูมันรวมกันได้ก็ดีใช่ป่ะ เชียเอฟเฟกต์เวอร์จัด โอ้ถ้ามาของคุกกี้แสงจันทร์นี่ไม่จะสวยขนาดไหนวะเนี่ย
ความแค้นแห่งดวงดาว
เฮ้ยแต่มันก็ดูไม่ค่อยแรงมากนะคนใช่ป่ะ
ความแค้นแห่งดวงดาว
อ๋อมันระเบิดเสร็จแล้วมันก็ไป stack แล้วก็เสกหลับได้ใช่ไหม อ๋อมันบินแล้วไปชนตัวหลังใช่ป่ะ
ฉันก็จะไปเป็นดาวเหมือนกัน
ไหนขอขอลองดูเอฟเฟกต์ที่แบบไม่เวอร์ก่อนจะได้เห็นชัดๆนะ
อยากถูกแช่แข็งเหรอ
มา
재밌게 놀아봐요.
ให้เป็นหน้าที่ข้า
โอ้โหไอ้เหี้ยแหลกมือถือกูจะระเบิดไหมเนี่ยถามจริงนะทุกคนที่ทุกคนเล่นเนี่ยมือถือแหลกมันผมไหม
แช่แข็งทุกสิ่ง
อ๋อมันต้องตีสิบทีด้วยใช่ป่ะไหนขอดูดิ
ความแค้นแห่งดวงดาว
อ๋อมันกลายเป็นนกบินเนี่ย แล้วก็ลงมาตู้โอ้แล้วก็หลับด้วยอ๋อนี่ก็คู่กับคุกกี้แสงจันทร์ก็โคตรโกงเลยดิจริงป่ะ
แช่แข็งทุกสิ่ง
อ๋อมันกลายเป็นนกเลยเอาปากลงมาจิกด้วยว่ะ อ๋อค้างเลยใช่ป่ะ ไม่แหลกหรอจริงหรอไม่คิดไม่แหลกใช้ iPhone เลยวะเนี่ย
ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม
อ๋อตัวเป็นดาวต้องมีดาวเนี่ยมึงคิดอย่างนี้ไงอ่าเขาเลยรวย <laughs> มึงคิดอย่างนี้เขาเลยรวยไงครับยังไงถ้าใครอยากได้นกอีต่อยนะครับทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเพราะมันโคตรเกลือยังไงล่ะ <laughs> ถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากติดตามไว้กับทุกคลิปของช่องใจร้าวเลยนะครับผมครับไปแล้วครับผมเจอกันบ๊ายบาย